ลง Driver Printer ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Epson รุ่นของเรา แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ Driver หรือ หนึ่งแปดศูนย์ห้าศูนย์ Driver ครั้งนี้เราลง Driver แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ พิมพ์เสร็จปุ๊บแล้วก็ Enter เข้าไป เราก็เลือกนะครับเป็นลิงก์ของ Epson นี่ได้เลย พอคลิกเข้าไปแล้วมันจะเจอหน้าจอนี้ หน้าจอตรงนี้เราก็ไปดูด้านล่างนะครับ ตรงที่คำว่าดาวน์โหลด เสร็จปุ๊บ การเชื่อมต่อตรงนี้มันจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ตรวจพบเลยนะครับว่าของคอมพิวเตอร์เราเป็นรุ่น Windows อะไรของผมเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต เราก็พบปุ๊บไปที่คำว่า Driver ตัวนี้ พอคลิกหนึ่งครั้ง Driver ปุ๊บ เราก็ไปข้างขวาเพื่อดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้เราก็กดยอมรับนะครับ ตอนนี้เครื่องมันก็ไปที่ตรงหน้าต่างของ Driver เราพอเราคลิกเข้าไปแล้วมันก็ขึ้นมาอยู่ของโหมดดาวน์โหลด ตัวนี้มันก็ขึ้นมาเป็นตัวข้อมูลตัวนี้แล้วคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บมันก็ทำการติดตั้งให้นะครับ แล้วก็กดโอเค เลือกภาษาเป็นภาษาไทย นี่เรากดยอมรับเห็นด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ไปกดโอเค เราทำการติดตั้งของ Driver สักครู่นะครับ มันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งครับ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถไปเช็คที่ Control Panel ได้ก็ไปดูหรือ search คำว่า Control Panel ก็ได้ครับตรงนี้ปึ๊บนี่ครับ แล้วเราก็ไปโหมดโหมด Device and Printer ตัวนี้ครับเข้ามาแล้ว Epson แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ โอเค อ๋อ ตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ